ที่ผมฟังมาทั้งหมดนะครับ มันเป็นเรื่องของคนแก่ พูดเรื่องเก่า เล่าความหลัง นั่งคนเดียว เยี่ยวรดหัวแม่ตีน มันก็ซ้ำซากวนๆอยู่กับเรื่องเดิมเนี่ยนะครับ มันไปไหนไม่รอด
คุณสนธิบอกจะจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้กับคุณวันชัยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ก็มี วิวาทะกันนะครับ ประมาณ2คลิป3คลิปนะครับ ตอบโต้กันไปมานะครับ คุณสนธิก็บอกเดี๋ยวศุกร์นี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้กับคุณวันชัยเลยนะครับไอ้ผมก็ตั้งตารอนะครับ โอ้โหหลายวันเลยนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณวันชัยนี่มีแผลอะไร เคยทำอะไรไม่ดีต่อบ้านเมืองหรือเปล่านะครับ อันที่จริงผมก็ติดตามคุณวันชัยมานานนะครับ ตั้งแต่สมัย ที่เขาจัดรายการคู่กับทนายประมาณนะครับ อาจารย์ประมาณนะฮะไอ้อะไรอะคดีพลิกทนายหัวหมออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะนานแล้วนะครับ แล้วช่วงหลังมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับ เพราะว่าไม่ค่อย ชอบในบทบาทของแกนะครับตามที่ว่า คุณสนธิก็เคยบอกนั่นแหละว่าแกเนี่ยชอบประจบประแจง อวยผู้มีอำนาจนะครับ หวังจะได้ตำแหน่งนะครับ พอมีการรัฐประหารนะแกก็อวยพลเอกประยุทธ์นะครับ ก็ได้เป็นสวอะไรมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับ พอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับคุณทักษิณมีอำนาจนะครับ ก็ไปในเชิง อวยทักษิณนะครับ อวยอุ๊งอิ๊งนะครับ ทีนี้ แกก็ได้ตอบโต้คุณสนธิไปนะครับ หลังเนื่องจากคุณสนธิมาแขวะแกก่อนนะครับ แล้วทีนี้สนธิบอกว่าจะจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านนะครับ ผมก็รอดูนะครับ ทีนี้ถึงวันนัดหมายนะครับ คุณสนธิก็ได้แค่ ยกตนข่มท่านนะครับ บอกตัวเองเนี่ยเป็นพญาเหยี่ยวพญาอินทรีนะครับ กินสัตว์ใหญ่นะครับ คุณวันชัยก็แค่นกกระจิบนกกระจอกนะครับ กินหนอนกินไส้เดือนนะครับ แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยต่อสู้มานานนะครับ คนชื่นชอบคนเชื่อถือนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยโกหกนะครับ แล้วสุดท้ายก็บอกว่าแค่นี้ก่อนนะครับ คุณวันชัย เพราะว่าแค่นี้คุณก็เจ็บมากแล้ว คุณก็ โกรธมากแล้วนะครับ อะไรครับ นี่ผมรอตั้งหลายวันแค่นี้เหรอครับ และแค่นี้จะระคายผิวคุณวันชัยเหรอครับ <laughs> นะครับ คุณวันชัยแกก็โอ้โหนี่คงจะผิดหวังเหมือนผมนะคุณวันชัย <laughs> คุณวันชัยก็ตั้งตารออยู่ว่าเอ๊ะกูไปทำอะไรมา <laughs> จะรอฟังคุณสนธิแฉอยู่นะครับ สุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็คงจะอัดอั้นตันใจมาก ที่ตัวเองเนี่ยเป็นถึงพญาอินทรี แล้วก็เปรียบเทียบว่าผมเนี่ยมันพวกกระจิบกระจอก ก็โทษกันไม่ได้นะครับคุณสนธิ ก็พญาอินทรีเนี่ยลงมาเกลือกกลั้วกับนกกระจอกเองมันอาจจะจิกหูจิกตาไปบ้างก็อย่าว่ากัน ผมได้ฟังคุณมาโดยตลอดเนี่ย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ด่าคุณทักษิณทั้งนั้น แล้วก็เอาผมเนี่ยเป็นเครื่องมือประกอบการด่า ยังไงยังไงเนี่ยคุณสนธิ ก็ด่าคุณทักษิณตลอดชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่ากันจะด่าก็ด่าไป ที่ผมฟังมาทั้งหมดนะครับ มันเป็นเรื่องของคนแก่ พูดเรื่องเก่า เล่าความหลัง นั่งคนเดียว เยี่ยวรดหัวแม่ตีน มันก็ซ้ำซากวนๆอยู่กับเรื่องเดิมเนี่ยนะครับ มันไปไหนไม่รอด
นี่นะครับเพิ่งเป็นเคสแรกนะที่คุณสนธิจะเล่นแล้วมุกแป๊กนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับแต่ก่อน เจอถ้าคุณสนธิจะเล่นใครนี่เรียกได้ว่าไม่มีที่ยืนแล้วกันอ่ะ <laughs> อย่างทนายตั้มนะครับเฉียดไปนิดเดียวนะครับตอนนี้หายสาบสูญไปจากหน้าสื่อจากสังคมไปแล้วนะครับนี่นะมาเจอทนายวันชัยนะครับคนแรกนะครับผมก็ รอดูอยู่ว่าเอ๊ะทนายวันชัย แต่ผมก็ติดตามมานานว่าทนายวันชัยแกทำอะไรผมก็ไม่เคยได้ยินว่าแกไปทุจริต อะไรโกงชาติบ้านเมืองอะไรนะครับ ผมก็รอฟังนะฮะสุดท้ายก็แป๊กจริงๆนะครับโอ้โหนี่เป็นเคสแรกเลยนะครับถ้าเปรียบเป็นมวยนะครับสมมุติว่าคุณสนธิเป็นแชมป์โลกนะครับเนี่ยนะพอขึ้นเวทีไปโดนต่อยครั้งเดียวนี่ถึงกับสะบัดนวมทิ้งนะเดินลงเวทีเลยครับแบบนี้นะโอ้โหนี่เคสแรกจริงๆนะครับแต่เท่าที่ฟังดูการตอกกลับของนกกระจิบกระจอกแล้วนะครับผมว่าพญาเหยี่ยวพญานกอินทรีจะเจ็บหนักกว่านะครับ